ค่ะ ต่อไปเราก็มารู้จักการขนส่งของประเทศเกาหลีกันนะคะ ค่ะ ขนส่งสาธารณะของเกาหลีจะแบ่งเป็นหนึ่งนะคะ รถบัส ส่วนรถบัสก็จะเป็นแบ่งเป็นสายเป็นสีนะคะ สายแรกก็คือ Blue Bus นะคะ เส้นทางไปรอบเมืองทั้งหมดนะคะ ราคา 1,300 วอนต่อคันค่ะ รถบัสสีเขียวนะคะ จะวิ่งไปสถานีหลักนะคะ ราคา 1,300 วอนต่อคันค่ะ รถบัสสีเหลืองเส้นทางไปรอบๆตัวเมืองโซลนะคะ 1,200 วอนต่อคันค่ะ รถบัสสีแดงไปยังพื้นที่ชานเมืองนอกเมืองนะคะ 2,400 วอนค่ะ ค่ะ แท็กซี่โซลนะคะ จะมี 2 ประเภทตามหน้าที่นะคะ 1 แท็กซี่ธรรมดาเป็นสีส้มเงิน ขาวน้ำเงินที่มีป้ายแท็กซี่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 3,000 วอนค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 นะคะ โมเบียมนะคะ ดีลักซ์แท็กซี่เป็นสีแถบสีดำและสีเหลืองนะคะ ราคา 3,200 วอนถึง 5,000 วอนนะคะ คุณสามารถชำระเงินด้วยบัตรเครดิต รับใบเสร็จและไม่มีค่าธรรมเนียมในเวลากลางคืนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินของเกาหลีนะคะ สายรถไฟฟ้าสายหลักๆในเกาหลีนะคะ จะแยกตามหมายเลขและสี และบางสายที่มีชื่อเรียกเป็นของตัวเองเริ่มตั้งแต่นะคะ สาย 1 ถึงสาย 9 สายสนามบินเป็นต้นค่ะ
วิธีนั่งรถไฟใต้ดินในเกาหลี จะเห็นว่ามีสายต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ต้องรู้จริงๆ มีแค่ 3 อย่าง ก่อนนั่งรถไฟใต้ดินในเกาหลี 1. แผนที่รถไฟใต้ดินเกาหลี หรือแอปรถไฟเกาหลี 2. แผนที่รถไฟฟ้าสามารถดูได้จากสถานีหรือมีแจกฟรีตามศูนย์ประชาสัมพันธ์ของแต่ละสถานี แอปรถไฟเกาหลี เช่น Subway เป็นแอปที่แสดงเส้นทางรถไฟเกาหลี บอกการเปลี่ยนสถานีเพียงแค่ค้นหาชื่อ 3. รู้สถานีเริ่มต้นและสถานีปลายทาง 4. เราจะเดินทางโดยไม่รู้ที่หมายปลายทางได้อย่างไร ก่อนวางแผนท่องเที่ยวควรรู้ว่าจะไปลงสถานีไหน ทางออกอะไร 5. เตรียมบัตรโดยสาร 6. เตรียมบัตรโดยสารซึ่งมีหลายแบบ แบบไหนที่เหมาะสมกับการเดินทางของเรา สามารถติดตามอ่านได้จากเที่ยวเกาหลี ชื่อบัตรเดินทางแบบไหนดี หรือสามารถซื้อเป็นตั๋วแบบเที่ยวเดียวจากสถานีก็ได้ เรื่องของห้องน้ำในประเทศเกาหลี ฝาชักโครกโดยปกติแล้วเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ประเทศไทยหลังจากใช้ห้องน้ำและตรวจเช็คชักโครกเรียบร้อยแล้ว ก็มักจะเดินออกจากห้องน้ำเลยใช่ไหมคะ แล้วฝาชักโครกก็เปิดเอาไว้เพื่อให้คนต่อไปรู้ว่าห้องนี้ปลอดภัยใช้ได้นะคะ แต่ว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่จะปิดฝาชักโครกหลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว ชักโครกที่ถูกปิดฝาหมายความว่าสะอาดปลอดภัยใช้ได้ กระดาษทิชชู่ โดยทั่วไปตามห้องน้ำต่างๆ จะมีบริการกระดาษทิชชู่ในแต่ละห้อง แต่ว่าที่ประเทศเกาหลี ห้องน้ำสาธารณะบางแห่งไม่มีทิชชู่ในห้องน้ำนะคะ โดยเฉพาะห้องน้ำในรถไฟใต้ดิน นอกจากห้องน้ำส่วนใหญ่เกือบ 99.99% ไม่มีสายฉีดชำระเหมือนในบ้านเรานะคะ คนเกาหลีส่วนใหญ่จะใช้กระดาษทิชชู่มากกว่า ส่วนตัวเราคิดว่า เพราะอากาศในประเทศเกาหลีค่อนข้างเย็น โดยเฉพาะหน้าหนาว หากต้องเข้าห้องน้ำและมีน้ำเย็นๆ คงตกใจน่าดูเลยค่ะ ถังขยะ ห้องน้ำส่วนใหญ่ในเกาหลีจะทิ้งกระดาษทิชชู่ลงในชักโครกได้เลยค่ะ เหมือนในญี่ปุ่น สังเกตได้จากป้ายสัญลักษณ์ตามรูปด้านบนค่ะ ดังนั้นถ้าทุกคนเข้าห้องน้ำที่เกาหลีแล้วหาถังขยะไม่เจอ ก็ไม่ต้องตกใจ สามารถทิ้งลงในชักโครกได้เลย ขออนุญาตขอความร่วมมือทุกคนอย่าทิ้งกระดาษชำระที่ใช้แล้วในถังสำหรับแผ่นผ้าอนามัยนะคะ ระวังรูต่างๆ ทุกคนคงเคยเห็น ได้ยินเรื่องข่าวการแอบถ่ายที่เกิดในประเทศเกาหลีบ้างใช่ไหมคะ ห้องน้ำก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีการตั้งกล้องแอบถ่ายมากที่สุด เพราะมีข่าวเรื่องแอบถ่ายออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้หญิงเกาหลีหลายคนถึงกับกลัวการเข้าห้องน้ำสาธารณะ นอกจากนั้นก่อนจะทำธุระ หลายๆ คนก็เลือกที่จะสำรวจตามช่องหรือรูต่างๆ ในห้องน้ำก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะคำศัพท์พื้นฐานที่ควรรู้นะคะคำแรกก็คือ 화장실 좀 갔다 올게요 ที่แปลว่า ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า 화장실에 가고 싶어요 แปลว่าอยากเข้าห้องน้ำหรือจะใช้คำนี้ก็ได้นะคะคำว่า 화장실에 가겠어요 แปลว่าจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ ถ้าเราจะถามในเชิงคำถามนะคะ เราก็สามารถพูดคำว่า 화장실에 가도 돼요 ที่แปลว่า ขอไปห้องน้ำได้ไหมคะ หรือเวลาที่เราเกิดปัญหาในห้องน้ำน้ำไม่ไหล เราก็จะพูดคำว่า 물이 안 나와 คำต่อไปนะคะคำว่า 물이 따뜻하지 않아요 แปลว่า น้ำไม่ร้อนค่ะ ถ้าเกิดเราเข้าไปในห้องน้ำแล้วในห้องน้ำอันไม่มีทิชชู่ เราก็จะพูดว่า 이 화장실에 휴지가 없어요 ที่แปลว่า ในห้องน้ำไม่มีทิชชู่ และเราก็จะใช้คำพูดต่อไปว่า 휴지 좀 주세요 ที่แปลว่าขอทิชชู่ด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดเราไปถามคนในพื้นที่ว่าสามารถใช้อะไรไปถึงจุดหมายปลายทางของเราได้บ้าง เราก็จะพูดคำว่า 버스로 갈 수 있어요 ที่แปลว่า ไปโดยรถเมล์ได้ไหม หรือจะใช้คำว่า 지하철로 갈 수 있어요 ที่แปลว่า ไปโดยรถไฟใต้ดินได้ไหมค่ะ หรือถ้าคุณอยากเดินไป คุณก็จะถามคำว่า 걸어갈 수 있어요 ที่แปลว่าเดินไปได้ไหม คำต่อไปนะคะคำว่า 몇 시에 출발해요 ที่แปลว่า ออกเดินทางกันกี่โมง คำต่อไปนะคะคำว่า 어디 세우세요 ที่แปลว่ากรุณาจอดตรงนี้ ถ้าเกิดเราต้องการไปที่สถานีนั้นๆนะคะ เราก็จะพูดชื่อสถานีนั้นเป็นนำหน้าค่ะ อย่างเช่น 서울역에 가고 싶어요 ที่แปลว่า ต้องการไปที่สถานีโซลค่ะ เมื่อเราอยากรู้ว่าสถานที่ที่เราอยากไปนั้นใกล้ถึงหรือยัง เราก็จะพูดชื่อสถานที่เป็นคำแรกนะคะ แล้วต่อด้วย 에 도착했어요 คำต่อไปนะคะคำว่า 화장실 어디 있어요 ที่แปลว่า ห้องน้ำอยู่ที่ไหน และคำต่อไปนะคะคำว่า 왼쪽으로 가요 ที่แปลว่าไปทางซ้ายค่ะ และ 오른쪽으로 가요 ที่แปลว่าไปทางขวาค่ะ และถ้าเกิดคุณหลงทางนะคะ คุณก็จะพูดคำว่า 길을 잃었어요 แปลว่าฉันหลงทางนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า 병원이 어디에 있어요 ที่แปลว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนคะคำพูดต่อไปนะคะ ถ้าคุณจะขอไปนั่งด้วย คุณก็จะพูดคำว่า 어디 앉아도 돼요 ที่แปลว่านั่งตรงนี้ได้ไหมคะ